สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสวสบม สูงวัยสบายมากนะคะ ดิฉันนิตาคณิตาหงอิทธิกร มารายงานตัวค่ะ
ช่วงเวลาของวันพุธที่ 3 ของเดือนนะคะ เวลาที่หลายๆคนรอคอยรวมถึงนิตารอคอยด้วย เดี๋ยววันนี้จะมาส่งการบ้านนะคะ กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นักกิจกรรมบำบัด สุภลักษณ์เข็มทอง อาจารย์ป๊อบของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ป๊อบค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ ฟังเสียงอาจารย์ก็ขนลุกทุกทีนะคะ <laughs> เหมือนได้รับการบำบัดตลอดเวลา แอบส่งการบ้านหน่อยค่ะอาจารย์คะ 1,000 วันที่แอบไปฝึกกันมาระหว่างที่เราไม่ได้เจอกัน 1 เดือนนะคะ
อ่าเป็นไงบ้าง
ให้ความรู้สึกว่าเราอะเหมือนกับเข้าใจตัวเองมากขึ้น รับฟังตัวเองมากขึ้น เหมือนเราได้อยู่กับตัวเองเยอะๆอะค่ะอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแบบว่าร่างกายต่างๆ
อ๋อ
ส่วนต่างๆ ที่เรารู้สึกเจ็บ รู้สึกปวด หรือแม้กระทั่งเรื่องของจิตใจด้วย ที่เราได้ฟังเสียงตัวเองเยอะขึ้นจากการฝึกอะค่ะอาจารย์
ดีมากเลยนะครับ ก็ทำให้เราเกิดการเรียนรู้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอเรียนรู้เสร็จแล้วก็เหมือนกับพอเราไปเจอสถานการณ์อะไรที่เป็นปัญหาคุกคามจิตใจเราเราก็จะรู้ทันเขานะครับผมครับ
แต่รู้สึกนะคะอาจารย์ <laughs> หมายถึงว่า
<laughs> รู้สึก
ก็คือเครียดก็เครียดเศร้าก็เศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าก็คือรับรู้ว่าแบบเหมือนโดนกระทบมาแต่เราก็โอเครู้สึกแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพราะอะไรยังไงแบบไหนแล้วก็เข้าใจกับสิ่งที่เป็นนะคะก็ตอนแรกก็ยังรู้สึกว่าทำไมมันต้องแบบเยอะๆในช่วงเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ผ่านมันไปก็เข้าใจ
อ่า อ่า ครับ ใช่เลยใช่เลยก็คือจริงๆเราไม่ได้แค่รู้สึกนะในสมองเราเนี่ยครับมันทำเป็น3ขั้นตอนคือพอรู้สึกเสร็จแล้วเรารับรู้มันหน่อยเราลืมพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยเรารู้สึกอะไรถ้าเราพูดกับตัวเองนิดนึงว่ารู้สึกดีอันเนี้ยสมองก็จะรับรู้และเก็บไว้
ค่ะ
ในลิ้นชักดูดีมากเลยอ๋อนี่เรารับรู้นะว่าเรารู้สึกดีหรือถ้าเรารับรู้ว่ารู้สึกแย่มันก็จะไปอีกลิ้นชักหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้ไปต่อเราก็มักจะบอกว่าพอรู้สึกดีแล้วดีอย่างไร
อืม
รู้สึกแย่แย่อย่างไรสมองเนี่ยเขามีความสามารถมากเลยว่ามันจะไปประมวลผลเหมือนคอมพิวเตอร์20เครื่องยกตัวอย่างเช่นรู้สึกดีเอ๊ะดีมันจะมีกี่ระดับนะมี20เครื่องจะเก็บไว้ให้ ดีตอนไหนนะดีตอนเด็กดีตอนเหตุการณ์นู่นนี่นั่นโอ้โหมันจำได้แม่นยำมากเลยแต่ว่าตัวที่เป็นไวรัสเราเรียกไวรัสคือคอมพิวเตอร์รู้สึกแย่คำว่ารู้สึกแย่คือเราไม่ค่อยได้เกิดการเรียนรู้ว่าแย่เสร็จแล้วเราต้องไปต่อนะแย่เสร็จเราต้องทำให้ดีนะตรงนี้แหละวงจรตรงนี้ถ้าเราไม่ใส่ข้อมูลว่าจากแย่ให้เป็นดีเร็วๆนะเขาไม่ค่อยให้ข้ามคืนโดยเฉพาะอารมณ์โกรธถ้าอารมณ์โกรธแล้ว
อืม อืม
ไม่เคลียร์ให้เสร็จในวันนั้นและนอนเก็บไปคิดจำฝังใจเนาะตรงคอมพิวเตอร์ตรงนั้นมันจะกลายเป็นไวรัสมหาศาลทีเดียวคล้ายโควิดกับวัคซีนวัคซีนนี่มันก็ยังไม่ใช่ความรู้สึกแก้ปัญหาได้หมดนะมันแค่แบบชะลอชะลอไม่ให้มันกลายเป็นไวรัสลามไปหมดอะไรประมาณเนี้ย
อืม ค่ะ เหมือนที่หลายๆคนก็จะบอกไว้ว่าถ้าสมมุติว่าใจเราไม่ดีมันก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายต่อไปด้วย
ใช่ นั่นคือระหว่างใจกับร่างกายมันมีกระบวนการทำงานของจิตอยู่ ซึ่งเรามักจะต้องพูดกับตัวเองว่าเรารับรู้อะไร เราจะทำอย่างไรให้จากร้ายเป็นดี อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เหมือนเราต้องพูดกับตัวเอง แต่ไม่ได้แบบพูดคนเดียวนะ คือมันฝึกพูดในใจอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแบบในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไข้ซึมเศร้าอยู่ประมาณสัก4รายนะที่เขาโทรมาคุยผ่านโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
มีเรื่องเดียวเท่านั้นเองว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไง
ค่ะ
เขาไม่รู้ว่าจะพูดให้ร้ายเป็นดียังไง
อืม
เหมือนต้องนำเขาพูดนะครับคุณคณิตาครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดเรานำเขาพูดแล้วเขาก็จะรับรู้ได้จากกลับจากร้ายให้มันกลายเป็นดีได้
ใช่ แค่เพียงเราบอกว่ารักตัวเองให้มากๆนะ
ค่ะ
ลองพูดตามสิคุณคณิตาลองพูดตามสิ รักตัวเองให้มากๆนะ
รักตัวเองให้มากๆนะรักตัวเองให้มากๆนะค่ะ
อีกครั้งสิครับ
รักตัวเองให้มากๆนะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะอาจารย์ เข้มแข็งขึ้น
ยังไงก็ดี ใช่ ยังไงก็ดี
ค่ะ
คือจะบอกว่าท่านผู้ฟังทุกท่านว่า เวลารับฟังใครเสร็จ แล้วถ้าเรามีจิตใจที่แข็งแกร่งเนี่ย เราขออนุญาตนะ ขออนุญาตนำเธอพูดตามเราหน่อยนะ พูดในสิ่งดีๆพร้อมกัน3รอบ โอ้โห มันจะจับใจทีเดียว
ค่ะ อย่างเจอกับตัวเองสดๆร้อนๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะคือเหมือนกับว่าเรามีเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นแต่พอเสนอสิ่งเหล่านั้นไปกลับโดนวิจารณ์แล้วก็บอกว่าฉันไม่ซื้ออะไรประมาณนี้ค่ะอาจารย์เราก็จะรู้สึกแบบ
ค่ะ
<laughs> โดนกระทบกับจิตใจนิดนึงว่าแบบเหมือนความตั้งใจที่ดีของเราที่เราอยากจะนำเสนอแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์จริงๆแต่ว่ามีความรู้สึกส่วนตัวว่าเขาก็อาจจะมีประสบการณ์ส่วนตัวของเขากับสิ่งเหล่านี้ที่เขาคิดว่ามีแล้วแต่เรารู้สึกว่าคนทั่วไปยังไม่มีจึงอยากนำเสนอสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใจหนึ่งก็แอบแฟบกับความตั้งใจดีๆแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าก็จะทำให้มันให้ชัดเจนให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อีกใจหนึ่งก็จะแบบว่าหรือฉันจะหยุดแค่นี้พอแค่นี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เหมือน
อันนี้แหละเราเรียกว่าเสียงในใจเนาะ
ค่ะ
เสียงในใจเนี่ยจะมี2เสียงเสมอ ก็คือเป็นเราเรียกว่า2จิต2ใจ
ค่ะ
<laughs> ก็คือเอ๊ะเราก็ต้องสรุปให้ได้ว่าตกลงเราจะไปทาง กล้าหรือเราจะไปทางอ่อนแอเนาะเราจะกล้าหาหรืออ่อนแอตรงนี้ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จไม่งั้นลิ้นชักตรงที่แบบความรู้สึกแย่ๆมันก็จะกลายเป็นไวรัสที่เราพูดเมื่อกี้คนที่เราอาจจะไม่ได้พูดกับเขาโดยตรงไม่ได้พูดจากใจตรงๆเขาก็รู้สึกได้นะเพราะว่าสีหน้าท่าทางอะไรมันออกไปหมดเลยเรื่องนี้สำคัญเหมือนกันครับก็คือเราต้องเปิดใจแล้วก็พูดแบบพูดออกมาจริงๆเลยว่าเรารู้สึกยังไงบางคนรู้สึกดีๆก็เก็บไว้ในใจ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกร้ายๆก็เก็บไว้ในใจ
ค่ะ
สรุปก็คือพออารมณ์สะสมเครียดมากๆตึงเครียดมากๆมันจะป่วยเอาก็เลยเป็นที่มาเป็นวันป้องกันฆ่าตัวตายของระดับโลกเลยเนาะทุกวันที่ 10 กันยายนเนี่ยเขาก็ให้คำขวัญว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกันนะแค่บอกแค่นี้รู้สึกไงครับพรุ่งนี้เราจะเจอกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็จะมีชีวิตอยู่ได้มาเจอกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
แค่คำนี้ครับ see you tomorrow เนี่ยมันบอกกับคนทั่วๆไปอาจจะเฮ้ยพูดอะไรภาษาอังกฤษเหรอพูดแล้วมันมีความหมายยังไงแต่ว่าสำหรับคนที่เขากำลังคิดสั้นน่ะเขาจะรู้สึกเปลี่ยนความคิดไปเลยพรุ่งนี้เจอกันนะอย่าเพิ่งคิดสั้นนะ
ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยบางทีเรื่องพวกนี้เราต้องพูดให้กระแทกใจจริงๆเพราะว่า
อืม
ข้างในเขาก็คิดวนไปวนมาว่าฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันเบื่อตัวเองแล้วฉันอยากฆ่าตัวตายแล้วแต่ข้างในเขากำลังสองจิตสองใจอยู่จะอยู่หรือจะไปจะอยู่หรือจะไปขอเพียงเสียงหนึ่งของท่านผู้ฟังที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยพรุ่งนี้เจอกันนะนายเป็นคนดีมากเลยนะมีคุณค่ามากๆอยู่กับเราต่อนะอะไรอย่างเงี้ยมันดูมีความหมายเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ มีแรงที่จะแบบ ค่ะ
ใช่ใช่และอีกอันหนึ่งคือทำให้เขาเกิดพลังความหวังพลังความหวังในที่นี้ก็คือแค่คาดหวังนะอย่าไปคาดหวังนะความหวังกับคาดหวังนี่ต่างกันมากเลยนะครับ <laughs> คำว่าความหวังเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรักเรารักที่จะให้โดยไม่ต้องหวังผลนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราคาดหวังปุ๊บเนี่ยอันนี้เราจะไปหวังผลเราจะไปบังคับใจเขาเราจะไปทำอย่างที่เราคิดแทนเขาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องตรงข้ามกันเลยครับแต่ตอนนี้เชื่อไหมครับว่าคนไทยเนี่ยเราคาดหวังสูงมากแล้วก็มีผลกระทบต่อทางไซเบอร์ด้วยนะโลกไซเบอร์ของเราเป็นอันดับ2ของโลกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ลงอะไรไปก็คาดหวังว่าจะมีใครมาให้ความสนใจ
ประมาณนั้นและที่สำคัญคือวัยรุ่นนะครับช่วง
ค่ะ
15-20 ปีเนี่ยแหละโอ้โหเขาคาดหวังมากเลยว่าเอ๊ะใครจะมากดไลค์ฉันใครจะมากด love ฉันใครจะมาชมฉันโดยที่ลืมบอกรักตัวเองเป็นปัญหามากครับแล้วก็ทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศไทยทั่วโลกก็มีแนวโน้มอัตราการฆ่าตัวตายสูงมากโดยเฉพาะวัย
ค่ะ
15-20 ปี
ค่ะ
แต่ในผู้สูงวัยจริงๆแล้วลึกๆท่านก็คาดหวังนะให้ทายว่าท่านคาดหวังอะไร
คาดหวังให้ลูกหลานเห็นคุณค่า รัก มาดูแลอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่เลยไม่เลยสิ่งเหล่านี้เป็นช่วงวัย 15-20 ที่คาดหวังความรักแต่ท่านน่ะท่านคาดหวังว่าสิ่งที่ท่านกำลังพูดเนี่ยจะมีคนรับฟัง
อืม
สิ่งที่ท่านบ่นเนาะบ่นแซวหรือว่าดูเหมือนจะแบบพูดซ้ำๆไปมา
ค่ะ
ท่านต้องการแค่ให้ลูกหลานนั่งฟังเท่านั้นเองไม่ได้คาดหวังความรักนะครับท่านพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ประสบการณ์ชีวิตสอนให้ท่านเป็นผู้ให้ให้ขึ้นเรื่อยๆโดยไม่หวังผลตอบแทนแต่ว่าลูกหลานจะคิดตรงกันข้ามกันและเชื่อไหมครับว่าวิธีการฆ่าตัวตายของท่านผู้สูงวัยที่ซึมเศร้าเยอะๆเนี่ยนะจนแบบน้อยมากนะครับโอกาสที่จะฆ่าตัวตายของผู้สูงวัยน้อยมากเพราะท่านเป็นคนให้เนาะท่านปล่อยวางอารมณ์ได้ระดับหนึ่งถ้าท่านปฏิบัติมาเรื่อยๆกับการปล่อยวางอารมณ์ร้ายๆที่เราว่าเนาะท่านก็จะรู้สึกว่าชีวิต
อืม ค่ะ
ชีวิตมีค่ามากๆเลยฉันพร้อมจะให้ลูกหลานแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมีอารมณ์แบบลูกหลานไม่เข้าใจจนทะเลาะกันรุนแรงเนี่ยท่านจะจำฝังใจและโกรธแค้นมากอันนี้สุขภาพจิตก็จะแย่มากก็คือเครียดแค้นโมโหแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกคาดหวังอ่ะคาดหวังมากขึ้นโดยที่จริงๆในวัยท่านไม่ต้องคาดหวังนะแต่ว่าร่างกายมันปรับเปลี่ยนเขาคาดหวังมากๆขึ้นอันนั้นแหละคาดหวังลูกหลานให้กลับมาหาท่านท่านจะได้ขอโทษคำสุดท้ายเนาะในหลายๆเคสก็คือท่านอยากขอโทษที่ท่านโกรธลูกหลานท่านทำร้ายอารมณ์ออกไปแสดงอารมณ์ไม่ดีออกไปอย่างเงี้ยครับผมโหวงจรมันกลับกันครับกับ 15-20 วงจรผู้สูงวัยที่อยากฆ่าตัวตายท่านจะทำยังไงรู้ไหมครับบางทีก็ไม่กินยา
ค่ะ
หรือบางทีก็ซุกยาไว้กินแล้วกินแล้วแต่จริงๆไม่ได้กินก็คืออยากให้ร่างกายมันเสื่อมถอยไปเองน่าสงสารมากเลยถ้าเราไม่สังเกตท่านเนาะ
มีกรณีหนึ่งค่ะ เป็นแบบสวค่ะก็คือโทรมาบ่นกับเพื่อนวัยเดียวกันนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็
อืม
บอกว่า คือลูกไม่สนใจ ลูกพูดจาไม่ดีใส่ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ก็จะมาอารมณ์แบบน้อยใจมากๆ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็โทรไปปรึกษาเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะ
อืม
แล้วก็บอกเพื่อนว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ อยากจะฆ่าตัวตายให้มันจบๆปัญหาไป
อืม
ตัวเพื่อนเองก็แบบว่าไม่นะ อย่าทำนะ ทำแบบนี้มันไม่ดี อย่างงู้นอย่างงี้ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปลอบประโลมกันไป อะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นประมาณ 3-4 วันท่านก็ทำจริงๆค่ะ
โอ้เห็นไหมดังนั้นเวลาที่เราเห็นสัญญาณเนาะสัญญาณของผู้สูงวัยที่บอกว่าไม่อยากอยู่แล้วอยาก ทำร้ายตัวเองก่อนอยากทำร้ายตัวเองแล้วถึงพูดว่าอยากฆ่าตัวตายมันก็จะมีอยู่3 step นะครับเนาะ3 step เนี้ยเรารับฟังเลยมีอะไรไม่สบายใจเล่าให้ฉันฟังนะ ไม่ว่าใครนะครับจะเป็นลูกหลานหรือว่าวัยเดียวกันผู้สูงวัยเดียวกัน มีอะไรรับฟังเลยนะ ให้เวลาเต็มที่เลยคือ30นาที
ค่ะ
โดยที่เราก็ต้องข่มใจเราหน่อยเนาะว่าฉันเราจะรับฟังจริงๆฉันจะไม่คิดแทนเพื่อนฉันจะไม่คิดแทนคุณปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าแค่30นาทีโดยเรารับฟังอย่างเดียวเลยนะ สีหน้าท่าทางเราสบตาเห็นอกเห็นใจอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
มันคลายไปเลยนะครับความคิดที่จะฆ่าตัวตายมันหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับคุณคณิตา
อืม ค่ะ
ดังนั้นก็คือตั้งใจฟังรับฟังเนาะแล้วก็เหมือนเราฟังเสร็จเราก็เห็นอกเห็นใจ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งที่จะคิดแก้ปัญหาแทนเขา
อืม
เพราะปัญหามันซับซ้อนมากเขาอาจจะเก็บกดมานานแล้วเนาะเขาอยากจะระบายพอระบายเสร็จ เชื่อไหมครับ30นาทีเสร็จแล้วก็พาไปเดินเล่นพาไปทำอะไรที่รู้สึกสบายใจ มันหายไปเลยนะ
อืม
มันเบี่ยงเบนเลยถ้าเราใส่ความคิดบวกความรู้สึกดีๆหลังจาก30นาทีนั้นนะ โอ้โห เขาเลิกคิดแล้วครับมันเป็นแค่ความคิด
ก็จะเข้ามาด้วย
มันเป็นแค่ความคิดแล้วเขาก็แค่เขากล้ามาบอกเราเนี่ยแสดงเขาไว้ใจเรานะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาไม่พูดเลย ถ้าไม่พูดเราต้องดูสัญญาณดีๆว่าเอ๊ะทำไมดูแยกตัวทำไมดูพูดน้อยกว่าเดิมอีกทำไมไม่กินข้าวเนาะทำไมไม่กินยาด้วย
ค่ะ
ทำไมรู้สึกแบบ
อืม
ร่างกายมีรอยข่วนมีรอยช้ำเหมือนโดนบีบโดนทำอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคุณหมอด้วยเนาะให้เฝ้าระวัง
ค่ะ อ๋อแต่ว่าก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าคนที่เป็นที่เหมือนมีคนมาปรึกษาเนี่ยส่วนตัวก็จะมีความแอบเครียดเหมือนกันนะคะว่าเราจะให้คำปรึกษายังไงหรือจะพูดยังไงถึงจะเหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือการนิ่งรับฟังเขาจริงๆแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเขาอยู่ในภาวะที่เป็นปกติเราก็จะสามารถพูดในสิ่งดีๆให้เขารู้สึกดีได้
ก็จะแนะนำอยู่3คำนะครับเนาะ3 คำระหว่างเราฟังใน30นาทีเนี่ยเราจะโน้ตไว้ก็ได้ถ้าเขาพูดว่าไม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ไม่ทำอะไรเงี้ยเยอะๆเนี่ย เราก็เนี่ยแสดงว่ามีความ ไม่สบายใจแล้วมีความคิดลบละ ทำไมเยอะๆเนาะ
อืม
ไม่เอาไม่รู้ไม่ทำหรอกอะไรเงี้ยจริงๆลึกๆลึกๆจิตเขาอยากทำ
ค่ะ อื
เรา
ม
พอเขาไม่มาเยอะๆเรา จะปรับคำตอนนั้นเลยเนาะปรับคำตอนนั้นให้เขาเข้าใจเลยที่เมื่อกี้เธอเราทวนคำนิดนึงที่เมื่อกี้เธอไม่อยากทำเธอจะทำใช่ไหมเขาจะอึ้งเลยว่ารู้ได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อันที่สองก็คือถ้าเขาบอกว่า เธอเนี่ยลูกต้องอย่างนั้นลูกควรทำอย่างนั้น แสดงว่าข้างในมันเกิดการบังคับ เนาะบังคับอะไรใจเยอะแยะเลยเราก็ต้องเปลี่ยนทันทีจากคำว่าควรคำว่าต้องเนี่ย ก็เปลี่ยนไปว่าเธอสามารถทำได้
ค่ะ
ลูกเขาสามารถทำได้รอเขาหน่อยอันนี้คือความคาดหวัง เวลาที่บอกว่าต้องควรเนี่ยมาบังคับเขาอ่ะเธอปล่อยลูกทำอิสระเธอเขาทำได้
อืม
ฝึกนะถ้าเธอไปบังคับเขาหรือถ้าลูกบังคับเธอเธอจะทำไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีจังหวะนั้นนะฮะจังหวะนั้นแต่ต้องหลัง30นาทีนะเราต้องเก็บข้อมูลก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายก็คือสุดท้ายถ้าพูดว่าแต่ พูดแต่เยอะแยะมากเลย
ค่ะ
ฉันเบื่อจังเลยอ่ะ แต่ไม่อยากทำนู่นอะไรเงี้ยมันจะมีแต่ในสิ่งที่แบบแต่นู่นแต่นี่ฉันก็อยากไปนะแต่วันนี้ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย เนาะ
อืม
เราก็ต้องบอกว่า เธอไม่อยากไป และใช้คำว่าและแทนคำว่าแต่ และเธอก็ไม่ว่างจริงหรือเปล่าบางทีเราพูดแต่แต่ไปก็ต้องถามว่าจริงหรือเปล่าเพราะบางทีปากกับใจไม่ตรงกันสองจิตสองใจนี่แหละเป็นตัวทำให้อารมณ์ปั่นป่วนไปหมดเลยและยิ่งได้ระบายออกมาแล้วก็ต้องจับ3คำเหล่านี้ให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณคณิตาฟังจำได้ไหมเอ่ยลองทวนอีกทีก็ได้นะฮะ
จริง ค่ะได้ค่ะอาจารย์
เพราะคำพวกนี้เป็นคำที่ติดมากับสองจิตสองใจและอารมณ์ดังนั้นฟังดีๆแล้วก็ลองค่อยๆรับฟังมันก็จะจับได้เรื่อยๆครับผม
ค่ะ ค่ะ มันก็เหมือนต้องผ่านการฝึกฝนด้วยค่ะอาจารย์ บางทีเวลาฟังอยู่ปุ๊บเนี่ย อันที่อาจารย์ป๊อบบอกไว้เมื่อสักครู่ เอ๊ย ยังไงนะ ยังไงนะ พูดคำว่าอะไรดีนะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
จิตที่เขาไม่ค่อยได้ฝึกรับฟังหรือคิดบวกเนี่ยเขาจะจำไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
เขาจะจำไม่ได้เพราะจำฝังใจเรื่องอื่นๆจนมันแน่นไปหมดแล้วเนาะให้ตัวคอมพิวเตอร์เขาเต็มไปหมดแล้ว
อืม <chuckles>
ตัวนี้ก็เลยแนะนำว่าเขียนนะก็ผมก็จะมาจะบอกเคสว่าเขียนไว้ก่อนนะเมื่อกี้เขียนไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ดูมันเลยให้เห็นเห็นไปเลย
จริง ค่ะ อา ค่ะ
จะพูดตามก็ได้
ค่ะ
มันไม่ต้องจำนะแต่มันต้องให้มันเข้าใจเราจะไม่จำคำพวกนี้นะให้เป็นเข้าใจเราเองฝึกบ่อยๆเนาะสิ่งที่เราฝึกบ่อยๆก็เหมือนเราฝึกสตินั่นเองฝึกจิตของเรานั่นเองครับใช้เวลาครับใช้เวลาส่วนใหญ่ก็คำว่าใช้เวลาของเราเนี่ยจริงๆก็เหมือนกับเราออกกำลังกายอ่ะคุณคณิตาเราอาจจะวันเว้นวันแต่ว่าอาทิตย์นึงอ่ะเราควรจะทำอย่างน้อยครั้งหนึ่งก่อนนอนก็ยังดี
ค่ะ
ถ้ามากขึ้นยิ่งมากขึ้นจิตเราก็ยิ่งแข็งแกร่งได้เร็วเนาะ
อืม
ครับ
ฝึกยังไงดีคะอาจารย์ เริ่มต้น
เริ่มต้นก็อาจจะต้องพูดกับตัวเอง
ค่ะ
พูดอะไรบวกๆกับตัวเองให้ได้ก่อน
ค่ะ
ลองพูดเลยบวกๆกับตัวเองสิครับว่าคุณคณิตาจะพูดว่า
ฉันรักตัวเองจัง วันนี้ดีจังที่ยังมีลมหายใจอยู่
งั้น
<chuckles>
มันกว้างไป
ค่ะ
มันกว้างไปมันดูแบบเป็นกว้างไปจิตมันก็เอารักตัวเองแล้วยังไงต่อก็ต้องบอกว่าเรารักตัวเองและเราจะทำอะไรต่อในวันพรุ่งนี้ see you tomorrow ไง
อืม
คุณนิตาลองเปลี่ยนใหม่สิครับรักตัวเองจังแล้วยังไงต่อในวันไม่ใช่วันพรุ่งนี้ก็ได้ในชั่วโมงถัดไปก็ได้
ค่ะ ฉันรักตัวเองจัง วันนี้ฉันจะสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอน แล้วพรุ่งนี้จะตื่นเช้ามาออกกำลังกายรับแสงแดดยามเช้า
ก็ได้
อืม
ก็ได้
ค่ะ
ก็ได้เพราะฉะนั้นมันมีแต่ความหวังเนาะมันมีแต่ความหวังที่เราตั้งใจทำอะไรให้สำเร็จได้ ก็เป็นความสุขเล็กๆในแต่ละวันนะครับอยากฝากท่านผู้ชมแบบนี้ครับ
ค่ะ ลองฝึกกันดู อาจารย์ให้การบ้านอีกแล้วค่ะ <laughs>
<laughs>
ได้การบ้านอีกแล้ว แปลว่าอย่างที่หลายๆคนอยู่ในครอบครัวที่มีผู้สูงวัยอยู่ด้วยเนี่ย อาจจะเคยเจออารมณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่บางทีผู้สูงวัยเนี่ยส่งสัญญาณมา ซึ่งเราก็ต้องแอบรับฟัง บางทีนี่เหมือนกับว่าเวลาน้อยอกน้อยใจก็จะมาบ่นว่า ไม่เอาแล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว ทำอะไรก็ผิดหมด ทำอะไรก็ไม่ถูก อะไรเงี้ย <chuckles>
ก็ต้องบอกว่าอยากจะระบายให้ลูกฟังไหมเราต้องกล้าที่จะเป็นคนบอกก่อนว่าอยากจะระบายความไม่สบายใจให้ลูกฟังไหมอยากจะบ่นอะไรให้ลูกฟังไหม
ค่ะ
ขอ30 นาทีนะบ่นมาได้เลยแม่บ่นมาได้เลยพ่อนะเชื่อไหมครับไม่ถึงหรอกอย่างน้อยก็หรืออยากคุยอะไรกันไหมอยากคุยเรื่องดีๆกันไหม
ค่ะ
ใน30นาทีหรือบางทีก็ ในช่วงชั่วโมงกินข้าวแค่นั่งทานด้วยกันก็จะสังเกตเห็นได้ว่าสิ่งที่ตรงนั้นมันก็ผ่านการกระทำก็คือการกินข้าวดูซิกินข้าวท่านหน้าบึ้งบึ้งไหมเนาะดูสีหน้าท่าทางแล้วก็ทักท่านไปหน่อย เป็นอะไร กินข้าวไม่อร่อยหรอ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะคือระหว่างการสนทนาแบบนี้ มันมีความรักความเข้าใจอยู่ในตัวแหละ
แม้บางอย่างที่บ่นออกมาก็อาจจะได้เพียงแค่รับฟังอาจจะไม่สามารถไปแก้ในสิ่งที่บ่นออกมาได้ก็ตามใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่สามารถแก้ได้เพราะว่าการบ่นเหล่านั้นเป็นแค่อารมณ์เป็นแค่อารมณ์ที่มีความคิดลบเจือๆอยู่ซึ่ง
ค่ะ
เป็นการบ่นเพื่ออยากให้คนได้รับฟังท่านเป็นการพูดเปยออกมาเพื่ออยากให้มีคนได้รับรู้บ้างเนาะเพราะบางทีท่านก็สะสมประสบการณ์อะไรและเหนื่อยมานานละเนาะก็อยากให้มีคนให้กำลังใจแต่ท่านไม่คาดหวังนะ ความแตกต่างกับวัยรุ่นก็คือวัยรุ่นคาดหวังสิ่งเหล่านั้นเนาะแต่ท่านไม่ได้คาดหวัง เนาะแต่ขอให้มีคนรับฟัง
ค่ะ
ท่านขอให้มีคนรับฟังเพราะท่านเกรงใจ
อย่างงั้น
ท่านเกรงใจลูกหลานนั่นเอง
ค่ะ ค่ะอย่างงี้แปลว่าจริงๆแล้วเวลาที่ผู้สูงวัยถ้าเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจหรือแม้กระทั่งความคิดลบกับตัวเองถ้าเป็นอารมณ์ปกติการรับฟังก็สามารถที่จะช่วยให้บรรเทาเบาบางไปได้แล้วก็อาจจะไม่เดินทางไปสู่สิ่งที่คิดลบนั้นแต่ถ้าเกิดเป็น
อืม
ผู้สูงวัยหรือว่าท่านใดที่มีความเป็นโรคซึมเศร้า หรือเป็นโรคทางจิตจริงๆ อันนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณหรือจะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาทางการแพทย์ดีที่สุดยังไงคะอาจารย์
อาจจะไม่ทันเพราะว่าทางการแพทย์ก็ไม่ได้รับฉุกเฉิน
อ๋อ
ได้ทั่วถึงนักนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจริงๆคือเราต้องเข้าหาเลยเนาะว่ากำลังคิดทำร้ายตัวเองหรือเปล่าคำถามที่ขอบอกว่าควรเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ควรเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเราสังเกตเห็นสัญญาณของโรคซึมเศร้าสัญญาณของการแยกตัวนะการที่แบบเริ่มไม่กินข้าวเริ่มไม่พูดคุยหรือว่า มีอะไรทำร้ายร่างกายก็คือเราต้องถามเลยว่ากำลังคิดทำร้ายร่างกายอะไรอยู่
ค่ะ
กำลังคิดอะไร อยากให้เราช่วยเหลืออะไรเนาะอันนี้เราถามเลยถามเพื่อให้ท่านได้คิด
ค่ะ
เนาะแต่ถ้าท่านไม่คิดท่านก็เบี่ยงเบนอารมณ์อย่างอื่นมีอารมณ์ลบตามมาเนาะส่วนใหญ่ก็จะเห็นอารมณ์ลบตามมาเช่นหงุดหงิดใส่เนาะ
ค่ะ
หงุดหงิดใส่หรือบางทีก็หันหน้าหนีเลยอย่างเงี้ยก็เราก็แค่เฝ้ามองเนาะเฝ้ามองว่าท่านอยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยไหมแล้วก็ค่อยๆหาทางมันไม่ได้มันอยู่ที่ว่าจังหวะมันจะเร่งด่วนไหมเนาะในจังหวะเร่งด่วนของสำหรับการคิดวางแผนฆ่าตัวตายเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ5ระยะเนาะดังนั้นเราคำว่า5ระยะก็คือมันมีการเตรียมมานานแล้วเตรียมอย่างไรเราก็อาจจะต้องถามให้เคลียร์นะว่าจริงๆรอบๆตัวท่านมีอาวุธไหมแต่โดยทั่วไปผู้สูงวัยท่านจะไม่มีอาวุธอยู่แล้วเนาะท่านจะมักจะไม่กินยาเนาะมักจะกินยาเกินขนาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ น้อยมากที่จะใช้อาวุธหรือการผูกคอตาย
ค่ะ
น้อยครับเพราะจริงๆแล้วจริงๆลึกๆทุกคนนะครับกลัวตายหมดแหละครับ
ค่ะ
ทุกคนอยากตายด้วยความสงบหมดนะครับเพราะว่าในวัยที่ดีงามต่างๆที่ผ่านมานั้นท่านก็สะสมความดีมาดังนั้นลูกหลานนะครับต้องบอกกับท่านว่าท่านมีความดีเรื่องอะไรโหท่านเป็นคนซื่อสัตย์นะท่านเป็นคนมัธยัสถ์นะท่านมีระเบียบวินัยนะคือหาให้เจอตอนนี้ถ้าเชิญชวนทุกครอบครัวในบ้านลองหาความดีงามของผู้สูงวัยให้เจอตรงนั้นแหละครับก็จะเป็นยาวิเศษมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็การรับฟังด้วย
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
อืม พอดิบพอดีมากเลยค่ะอาจารย์คะน่าจะได้เป็นเกราะป้องกันนะคะในเรื่องของการแบบทำร้ายตัวเองไม่ว่าจะอยู่วัยไหนๆก็ตามนะคะอาจารย์สำหรับคนในครอบครัว
ครับใช่เลยครับ
ค่ะก็เป็นเคล็ดลับนะคะที่เอามาฝากกันแล้วก็มีการบ้านให้ไปฝึกเช่นเคยนะคะ ให้อาจารย์ฝากส่งท้ายหน่อยนะคะเรื่องราวที่เราพูดคุยกันในวันนี้เพื่อป้องกันในเรื่องของการฆ่าตัวตายค่ะ
ก็มองคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะครับใส่ใจดูแลคุณค่านั้นนะครับให้อยู่นานๆนะครับให้เรารู้สึกว่าเราจะได้ทำความดีในทุกๆวันแล้วกันนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ป๊อบมากๆนะคะ
ครับยินดีมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ